ส่งงานนะครับ Honda HRV นะครับ สวิตช์เดิมสามารถสั่งเปิดจาก ท้ายได้เลยนะครับ กดเปิดจากสวิตช์เดิมนะครับ ของเดิมรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ทั้งสองข้าง จะเป็นกรดูดบนนะครับ สวิตช์กดปิดตรงนี้ได้ครับผม อ่า นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวสั่งปิดจากสวิตช์นะครับ แล้วก็ test การหนีบหน่อยครับ ถ้ามีสิ่งกีดขวางประตูจะเด้งขึ้นอัตโนมัติครับผม อ่า โอเค สวิตช์หน้ารถนะครับ ติดตั้งไว้อยู่ประมาณนี้ กลางคืนจะมีสถานะไฟหรี่นะครับ อ่า เดี๋ยวกดค้างครับ
คืออะไรที่เป็นปุ่ม
อ่า
ไม่งั้นจะพังเร็ว มันไม่ร้อนไปเปิดบ่อย
อ่า สั่งปิดครับ เปิดปิดนิ่มนวลเลยครับ ดูครับ
ๆห้องน้ำ
อ่า
กดลงมีใครมากดลง
ครับผม ขอบคุณครับ